สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงการงานแล้วก็การเงินของชาวลัคนาแล้วก็ราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนพฤศ พฤศจิกายนถูกแล้ว <laughs> นะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการงานแล้วก็การเงินนะคะ ในเดือนพฤศจิเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษนะ จะได้เจอกับสถานการณ์ประมาณไหนนะคะอ่าเดี๋ยวพี่หมอจะเริ่มจากการงานก่อนเหมือนเดิมเลยนะ เอ่อขอไม่ทวนแล้วกันนะคะว่าใครคืออ่าจะบอกว่าไงอะชาวราศีเมษและลัคนาเมษคือใครเนาะขอไม่ทวนซึ่งจะเขียนเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะคะก็ อ่าเช็คเอา เช็คเอาว่าตัวเองเนี่ย ช่วงวันเกิดนะคะเกิดอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นหรือเปล่าเนาะส่วนลัคนาเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายนะคะอ่ะเอาละ เราจะเริ่มกันจากเรื่องของการงานก่อนเหมือนเดิมนะคะมาดูกันว่าการงานของชาวเมษนะคะในช่วงเดือนอ่าพฤศจิกายนเนี่ยจะมีสถานการณ์ประมาณไหนนะการงานมีทิศทางยังไงบ้างนะคะ พี่หมอขอเป็นตัวแทนเหมือนเดิมเลยนะ การงานของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อ่าเป็นเปิดมาก็เป็นไพ่สี่ดาบก่อนนะ อืม ควีนถ้วยอ่าขอโทษค่ะคิงถ้วย ราชาถือถ้วยเนาะ The Moon อืม ควีนไม้ เจ็ดถ้วยโอเค แปดเหรียญ สี่เหรียญ The Fool Hermit อ่ะ อัศวินถ้วยนะคะ อ่ะ เราไล่กันทีละประเด็นนะ ข้อแรกเนี่ย อืม ช่วงราวๆต้นเดือนพฤศจิกา แต่ว่ามันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะคะทุกคน บางครั้งก็มันจะไม่ได้เป็นช่วงเวลาแบบว่าเป๊ะๆแบบอาทิตย์นั้นอาทิตย์นี้ช่วงต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนอย่างที่พี่หมออ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางครั้งมันก็คลาดเคลื่อนในบางคน บางครั้งมันก็ตรงเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเรื่องระยะเวลาอาจจะไม่ต้องซีเรียส แต่ว่าเวลาที่พี่หมออ่านขึ้นมา เพราะว่าเห็นช่วงนั้นเป็นพิเศษ ทุกคนก็อาจจะระมัดระวังเพิ่มขึ้นในช่วงนั้น หรือว่าไปสังเกตดูว่าช่วงนั้นเนี่ยเวลาอ่านเจออะไรเนี่ยมันมันตรงไหมมันเกิดไหมมันใกล้เคียงไหมนั่นเองนะคะ อันดับแรกต้องบอกว่าเดือนนี้จริงๆเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษเนี่ยเหมือนมีความคิดนะคะ มีความคิดที่อยากจะทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด อันนี้ไม่เจาะจง ไม่จำเป็นเลยว่าเราจะอยู่ในสายงานอะไรนะ จะเป็นงานประจำนะ อาชีพอิสระนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็แล้วแต่เลยนะ เป็น เป็นช่วงเดือนที่เราเนี่ยมีความคิด มีไอเดียอยากทำนู่น อยากทำนี่ อยากทำนั่นค่อนข้างเยอะนะคะ เพียงแต่ว่ามัน มันไม่สามารถ อ่ะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่เราคาดหวังหรือคิดนั่นแหละได้นะคะ ถามว่าทำไม สาเหตุหลักๆเลยเนี่ย พี่หมอมองว่าสิ่งที่ชาวราศีเมษคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ เป็นไอเดียอะไรต่างๆที่พี่หมอพูดไปแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเราเป็นพนักงานประจำมันก็จะเห็นภาพนิดนึงเนาะ เหมือนมันเป็นโปรเจกต์ที่มันจะต้องผ่านการ approve หรือว่าการได้รับการ support จากเจ้านาย พูดง่ายๆคือเขาต้องการันตีก่อนว่าได้ทำหรือไม่ก็เขาจะต้องแบบเห็นด้วย อ่ะ เห็นด้วยก็ได้ ว่า อ่ะ ทำได้อะไรอย่างนี้นะคะ พูดง่ายๆคือมันต้องมีแรงซับอะนะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเดือนเนี้ยก็คืออ่ะ พูดง่ายๆคือเราอ่ะมีเกณฑ์ที่ผู้ ผู้ใหญ่หรือคน support ในเดือนเนี้ยเขาจะไม่ได้ support เราดีเท่าที่ควร อืม คือมันยังไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่เขาเนี่ยไม่เอ็นดูเรานะคะ หรือว่าเราไปมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับเขานะคะ ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราคิดจริงๆ สิ่งที่ชาวราศีเมษคิดนี่ดีมาก โปรเจกต์ต่างๆ ไอเดียต่างๆ การอยากขยับขยายอะไรต่างๆนะคะ ค่อนข้างดี แต่มันขาดแรง support อ่า คือทางเราเนี่ยคิดดี โปรเจกต์เราดี แต่อาจจะ อ่า ไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ อ่า คนอื่นน่ะเขาอยากจะ support งานเรา อันนี้พูดตรงๆเลย ถามว่าแล้วยังไง ก็แค่นั้นเลย โปรเจกต์ใหม่ ไอเดียใหม่ งานใหม่นะคะ สิ่งที่เราคิดนะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่คิดอยู่ในเดือนนี้นะ มันไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ แต่ถ้าเราย้อนกลับมามองที่งานที่เรารับผิดชอบอยู่นะ ไม่ใช่ของใหม่ ไอ้ตรงนั้นนะมันยังดีอยู่ อ่า พูดอย่างนี้นะคะ มันยังดีอยู่ พูดง่ายๆเลยคือมันขาดความก้าวหน้า มันขาดความเติบโตนั่นเองอะ ในเดือนนี้ การได้โปรเจกต์ใหม่ก็เหมือนความก้าวหน้า เนาะ การได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หมายความว่ามันหนุนให้เราเติบโตในหน้าที่การงานได้ ถูกไหมคะ ซึ่งในเดือนนี้มันขาด แล้วก็มันเป็นเดือนที่เราเนี่ยจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองซะเยอะ ไม่ค่อยมีใครให้ความร่วมมือ กับเราเท่าที่ควร หรือไม่ก็ เอ่อ มันเหมือนกับตัวคนเดียวนิดนึงอ่ะ เอ่อ เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ พึ่งพาคนอื่นได้ยาก อืม พึ่งพาคนอื่นได้ยาก แต่ยังมีข้อดีนะ ข้อดีคือคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่เข้ามาสร้างปัญหาให้เรานะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าเราคาดหวัง อะ เราคาดหวังการได้รับการ support จากคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าได้รับการร่วมมือจากคนอื่นเนี่ย ช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่เหมาะนัก อ่ะ พฤศจิกเนี่ยเป็นเดือนที่เราต้องลุยอะไรด้วยตัวเอง ทำอะไรด้วยตัวเองนะ แต่ก็ไม่ใช่เดือนที่จะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้เรา อ่ะ ข้อดีมันก็มีอยู่นะ เท่ากับว่าเดือนนี้ถ้าให้พี่หมอมอง ถ้าเราไปคาดหวัง ซึ่งพี่หมอเห็นนะว่ามีหลายคนเป็นนะคะ มีความคาดหวังกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะ คาดหวังกับสิ่งที่คุณคิดขึ้นได้ในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ถามว่าความคาดหวังของชาวราศีเมษและลัคนาเมษคืออะไร เอาจริงๆพี่หมอไม่ได้มองว่าพวกคุณคาดหวังความสำเร็จจากสิ่งนั้นนะ แต่แค่คาดหวังให้มันได้เกิดขึ้นก่อน นาทีนี้ขอให้มันเกิดขึ้น ขอให้ได้เริ่มไอ้โปรเจกต์นี้ก่อน แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เริ่ม นั่นแหละคือสิ่งที่จะบอกว่าถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้น คุณอาจจะผิดหวัง อันนั้นคือข้อเสียของชาวราศีเมษในเดือนนี้เลย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนนะ คุณเปลี่ยนจุดโฟกัส คุณเลิกหวังกับอะไรใหม่ๆที่คุณคิดขึ้นมา อย่าพึ่ง เราเบรกมันไว้ก่อน เราพักมันไว้ก่อน อ่า เรา เราเป็นฝ่ายที่จะไม่ทำละ ไม่คิดละ ปล่อย ปล่อยให้มันไปตามเรื่องตามราวตามช่วงของมัน ถ้าแบบนั้นเนี่ย งานของคุณเองเนี่ย มันดีนะคะ มันไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าเดือนนี้มันเป็นช่วงเดือนที่ถ้า ถ้าเราตัดเรื่องโปรเจกต์ของคุณนะ ตัดเรื่องความคิดไอเดียต่างๆที่อยากริเริ่มอะไรไปนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้จริงๆแล้วด้วย ด้วยหน้าที่ปกติที่เรามีอยู่ ความรับผิดชอบเดิมของเราที่เราต้องทำอยู่แหละ อยู่แล้วปกติเนี่ย มันมีข้อดีคือความราบรื่นนะคะ มันมีความมั่นคง นั่นหมายความว่างานในเดือนนี้จริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่า energy หลักๆของชาวราศีเมษเนี่ยเหมือนอยากมองหาการเติบโต อยากมองหาความก้าวหน้า แต่สิ่งนี้มันยังไม่มา แต่ข้อดีคือมีความมั่นคง มันต่างกันนะ คิดดีๆนะ ก้าวหน้านั่นคืออีก step ของความมั่นคงนะคะ คนละ step เลย เติบโตนี่ก็คนละ step เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสามอย่างนี้มารวมกันไม่ได้นะ มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก้าวหน้ากับเติบโตเนี่ยอาจจะคล้ายกันนะ แต่ถ้าเกิดเรื่องความมั่นคงเนี่ย มันเหมือนมันต้องมี step ของก้าวหน้า และเอ่อเติบโตมาคั่นก่อน ตอนนี้คุณมั่นคงอยู่ในหน้าที่ของคุณ แต่คุณโตกว่านี้ได้ คุณคิดว่าคุณโตกว่านี้ได้ เพียงแต่แล้วมันก็ได้จริงๆ แต่ว่าไม่ใช่เดือนนี้ อ่า ไม่ใช่เดือนนี้นะคะ ทีนี้มันมีประเด็นของคนที่มองหางานใหม่อะ มองหา อ่า อย่างที่บอกแหละ มองหาความเติบโตความก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการออกจากงานนะ อ่า เป็นการออกจากงานนะ ต้องบอกว่าไพ่เขาบอกเลยว่า อย่าพึ่ง เดือนนี้ยังไม่เหมาะ อ่า เดือนนี้ยังไม่เหมาะนะคะ ถามว่าถ้าจะออก ถ้า ถ้ามันไม่ไหว เรารู้สึกว่าเรามอง อย่างที่พูดไง เรามีความคาดหวังเนาะ เรื่องความก้าวหน้า ความเติบโต เรื่อง เรื่องของอะไรใหม่ๆนะ ถ้าอยากจะทด อ่า ถ้าอยากจะลองจริงๆนะ แนะนำว่าให้รอช่วงปลายเดือน จริงๆก็ไม่อยากให้ถึงขนาดแบบว่าออกจากงานเลยทันทีทันใดนะคะ ลองเป็น เอ่อ ลักษณะของการยื่น อ่า ยื่นเรซูเม่ ยื่นผลงานของเราเนี่ยไปก่อนนะ พี่หมอมองว่ามันจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โอกาสใหม่ๆนะ ข้อเสนอดีๆเข้ามา แต่มันจะหมดเดือนอยู่แล้วนะ ที่พี่หมอเห็นเนี่ย เอ่อ แทบจะข้ามเดือนไป ไปช่วงธันวาแล้วนะคะ รวมถึงโปรเจกต์ที่ว่าที่คุณคาดหวังเนี่ย ถ้าคุณปล่อยนะ แล้วคุณทำหน้าที่ของคุณปกติ ปลายเดือนมีข่าวดี อ่ะ มันข้อ มันมีข้อดีอยู่ก็ต้องพูด แต่ถ้าเราคาดหวัง พี่หมอมองว่ามันยาก มันยากอ่ะ มันจะได้เป็นเรื่องอื่นๆมาแทนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ สรุปให้เลยการงานของชาวเมษเดือนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ถ้าคุณเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับ เรื่องของความคาดหวังในเรื่องของความก้าวหน้าการเติบโตนะ และโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะเริ่มนู่นเริ่มนี่เริ่มนั่นเดือนนี้อย่าพึ่ง คุณหยุดก่อน แล้วคุณอยู่กับสิ่งที่คุณถือไว้ มีอยู่แล้วความรับผิดชอบเดิม คุณทำให้ดีก่อน เดี๋ยวโอกาสดีๆมันจะเข้ามาเองโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งหาเลยนะคะ ประมาณนี้ เรื่องเกณฑ์การเปลี่ยนงาน การอยากออกจากงานก็เหมือนกันนะ เบรกเอาไว้ก่อน ถ้าอยากจะทำแนะนำให้ส่งไปก่อน หาให้ได้ก่อน ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาช่วงปลายเดือนเช่นกันนะคะ แต่ถ้าออกเลยเนี่ย ถ้าออกเลยถามว่าได้ไหม อ่ะ ถ้าเราออกตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยเครียดแน่ เพราะพี่หมอมองว่ามันจะได้ก็ปลายเดือนน่ะ ซึ่งแน่นอนการดูดวงมันคือการทายอนาคต แต่สมมติคุณตัดสินใจออก ต้นเดือนพฤศจิแล้วไม่มีอะไรเข้ามาหาคุณเลย คุณเครียดนะ คุณจำวันนี้ไม่ได้หรอก คุณจำสิ่งที่คุณเข้ามาดูไม่ได้หรอก เผลอๆคุณฟังมาหลายคลิปด้วย คุณจำ คุณจำเรื่องวันนี้ไม่ได้ คุณเครียดแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าอยากจะออกจริงๆนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานจริงๆ อยากจะเติบโตหรือก้าวหน้าจริงๆเนี่ย ลอง เอ่อ ส่งไปก่อน พูดง่ายๆคือส่งใบสมัครยื่นเรซูเม่ไปก่อนน่ะ ในที่ที่คุณคิดว่าคุณอยากลองอ่ะ แล้วรอดู แล้วมองว่าให้ส่งไปหลายที่ด้วยนะ เออ ส่งไปหลายๆที่ มันมีแหละ มันมีแน่ๆ แต่ว่าแค่มันไม่ได้เข้ามาทันทีทันใดในเดือนนี้ ขนาดนั้นนะคะ กว่าจะไปได้เริ่มอ่ะ ขนาดข้อเสน มันเป็นข้อเสนอมาก่อนด้วยนะ แล้วข้อเสนอเนี้ย อ่า จะ เขาเรียกว่าอะไร คุณจะรับหรือไม่รับดีกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เนี่ย ไพ่ก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่ามันสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนั้น ช่วงราวๆปลายเดือน เรายังไม่เห็น energy ของเดือนธันวานะคะ ก็พิจารณาหรือคิดให้ดีจริงๆ ไพ่มันมีในลักษณะของการคิดทบทวนให้เยอะด้วย เพราะฉะนั้นก็ ถามใจตัวเองก่อน ถ้าไม่ ถ้าใจเย็นๆน่ะ ถ้าใจเย็นๆ ไม่คาดหวังไม่รีบร้อนจะดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะคะ การเงินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของชาวลัคนาและราศีเมษเป็นยังไงบ้าง คิงถ้วย เดวิล อัศวินดาบ คิงถ้วย เดวิล อัศวินดาบ แปดไม้นะคะ เดอะฟูล อืม หลายคนนี่อยากเปลี่ยนงานจริงๆนะ แล้วก็อยากเติบโต อยากก้าวหน้าการเงินเป็น เป็นหนึ่งประเด็นที่คุณคิดเรื่องงานแบบนี้ นะ มองหาความเติบโต โอ๊ย ทำไมไพ่ พี่หมอก็สับไพ่ นานอยู่นะ ออกไพ่ซ้ำเยอะจัง อ่ะ ทวนชื่อไพ่ให้นิดนึงนะคะ คิงถ้วย เดวิล นะคะ อัศวินดาบ แปดไม้ เดอะฟูล คิงดาบ แล้วก็แปดเหรียญ หนึ่งดาบ เก้าถ้วย อืม โอเค อืม เนี่ย เขาพูดคล้ายกันนะ เรื่องการ เอ่อ ออกจากงาน การเปลี่ยนงาน การมองหาโอกาสทางการเงินใหม่ๆอะ ใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อนนะ เรามีไพ่เดวิลขึ้นไว้นะคะ เออ ระวังนะ อ่ะ เอาทีละเรื่อง ขอพูดถึง เอ่อ เรื่องปกติก่อน รับจ่ายปกติก่อนนะคะ เอ่อ ถ้าพูดถึงเดือนพฤศจิเนี่ย พี่หมอมองว่าใน ในแง่ของรายรับอะ อ่า รายรับที่มันจะมีเข้ามาในเดือนเนี้ย มันก็ยังโอเคอยู่นะ อ่ะ บอกไว้ก่อนว่ามันก็ยังโอเคนะคะ แต่ว่ามันจะไปติดพวก อ่ะ สมมติว่าทำเป็นอาชีพอิสระเนี่ย สายเนี้ยเขาอาจจะติดเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะ แม้แต่พนักงานประจำก็เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังพวกรายได้พิเศษอะ เช่น อ่ะ โบนัส ค่าคอมต่างๆนะคะ มันก็จะมีเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่าคืออะไร เงื่อนไขที่ว่าก็คือเรา มันเหมือนมันต้องยิ่งแบบขยันน่ะในการที่จะหา มุ่งมั่นในการที่จะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะมีอุปสรรคติดขัดขัดขวางกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ แต่ถามว่าได้ไหมคือได้ คือได้ไหมได้แน่ๆ แต่ว่าเหนื่อยหน่อยยากหน่อย เช่นเจองานยาก เจอลูกค้าคุยยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็จะผ่านไปได้นะ มันก็ยังมีรายรับเข้ามา ถ้ามองจากการใช้จ่ายอะ มองว่าเดือนเนี้ยชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ มีทั้งค่าใช้จ่ายปกติ ค่าใช้จ่ายปกติหมายถึงค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคบริโภคต่างๆในแต่ละเดือนที่ทุกๆคนต้องใช้อยู่แล้วนะคะ อ่า แต่มันจะไปใช้เยอะในเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะ เดือนนี้มีเกณฑ์เรื่องของสุขภาพที่ต้องเสียกับรายจ่าย เอ่อ รายจ่ายที่ต้องเสียกับสุขภาพ แล้วก็เรื่องของยวดยานพาหนะการเดินทาง มีถ้าเรื่องของยานพาหนะเนี่ย หรือการเดินทางมันจะมีเกณฑ์สองเกณฑ์เลยนะ คือตั้งใจ ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว พูดง่ายๆถ้าเป็นทริปเที่ยวเนี่ย เราวางแผนมาอยู่แล้ว กับอีกแบบหนึ่งก็คือรายจ่ายแบบกระทันหัน รายจ่ายแบบที่เราไม่คิดนะคะ อาจจะมาในลักษณะของ อ่า การต้องซ่อม การต้องบำรุงดูแล แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สมมุติเลยอะ บางคนเพิ่งเอารถเข้าศูนย์เมื่อวันสองวันนะที่ผ่านมา แต่พอมาวันนี้เป็นอีกแล้ว ใครจะไปคิดเพราะว่ารถเราเพิ่งเข้าศูนย์มานั่นเองนะคะ คือมันจะมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะ หรือถ้าเป็นเรื่องเดินทางนะคะ ไอ้แพลนเที่ยวเราคิดไว้อยู่แล้ว แต่อยู่ๆมีอีกแพลนนึงมาดักต้องไปก่อน เป็นเรื่องงานก็ได้ เป็นเหมือนทริปด่วนเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้ รายจ่ายกินเที่ยว รายจ่ายปกติ รายจ่ายเกี่ยวกับ อ่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ยวดยานพาหนะ และสุขภาพนะคะ ทีนี้ประเด็นที่พี่หมอมองอ่ะ พี่หมอไม่ได้รู้สึกว่าเดือนนี้พวกรับจ่ายเนี่ย ชาวราศีเมษก็ยังบริหารจัดการได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเรามีไพ่คิงดาบขึ้นอยู่ ค่อนข้างมีวินัยแหละ โดย โดยพื้นฐานคุณน่ะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะใช้เงินแบบไปในเชิงของการ อ่า เขาเรียกว่าสุขนิยม ซื้อความสุขใส่ตัวเยอะหน่อยนะคะ อย่างที่พูดไปแล้วแหละสารพัดเรื่องนะ ก็จะมีเรื่องพวกนี้เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเรายังค่อนข้าง control ค่าใช้จ่ายเราได้ดี อันนั้นถือว่าโอเค ทีนี้ประเด็นที่มองอ่ะ ที่ไพ่เขาขึ้นเรื่องเงินอ่ะ มันไม่ได้ไปเด่นในเรื่องของรับจ่ายค่ะ แต่พูดง่ายๆเลยนะ เดือนนี้มันจะมีเรื่องของการเสียเงินแบบไม่คาดคิด ซึ่งมาได้จากคนอื่นๆ เป็นเรื่องที่ถูกเตือนขึ้นมา แล้วจะบอกว่าคนเนี้ยจริงๆเราเนี่ย จะบอกว่าไงดี เราเสียเงินกับเขาบ่อยมาก แล้วเรารู้ทุกๆครั้งที่เราจ่ายให้คนนี้เลยนะ ว่าจ่ายทีไรเนี่ยเขาเอาเงินไปใช้ในทางที่ผิดเสมอ หรือว่าเขาใช้เงิน อาจจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ อืม พี่หมอจะพูดยังไงดีอะ เหมือนเขาเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็นนะคะ ใช้ได้หาไม่ได้ก็ได้อะ มันมาเดือดร้อนคุณทุกที แต่ประเด็นคือเมษก็ให้เขานะ เนี่ยที่พี่หมอเห็นเนี่ย เมษก็ให้ ให้เป็นประจำให้อยู่แล้ว แต่ถามว่าพอให้ไปแล้วเนี่ย เราชอบมานั่งคิดว่าเดี๋ยวจะไม่ให้แล้ว เดี๋ยวจะไม่ให้แล้ว แต่คุณแพ้เขาทุกทีนะคะ ถ้าถามว่าเป็นคนลักษณะประมาณไหนแน่นอนคนใกล้ตัวแน่ๆ เป็นคนรักคู่ครองคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆหลานๆ คือมันได้หมดอะ ส่วนใหญ่พี่หมอจะมองไปที่คนรักคู่ครอง แล้วก็คนในครอบครัวเป็นลำดับถัดมานะคะ แล้วก็ไล่ถัดมาอีกก็จะเป็นเพื่อนฝูงสังคม เรารู้อ่ะหรือจะเป็นตัวเองจ่ายให้กับสังคมนะ รู้ว่าเราไปที่เนี่ยเราต้องเสียเงินน่ะ แล้วเงินตรงเนี้ยเอาไปใช้อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้มีประโยชน์เลย คุณก็ยังไป เดือนนี้เป็นอย่างนี้ ถามว่าทำไมเขาขึ้นเตือนล่ะ คือ เดือนนี้มันมีค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทาง เอ่อ เรื่องเที่ยว เรื่องรถ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เหนือความคาดหมายเราเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่เนี่ยเขาจะบอกว่าเราสามารถที่จะบริหารหรือว่า control ค่าใช้จ่ายเราได้ดี แต่รายจ่ายในส่วนที่เมื่อกี้พี่หมอเพิ่งพูดน่ะ อ่า เรื่องของการมีคนเข้ามาเบียดเบียนเราอะค่ะ ที่จ่ายไปกับคนคนหนึ่งอะนะ มันเป็นรายจ่ายที่เลี่ยงได้ เลี่ยงไม่ต้องจ่ายได้ เพราะจ่ายแล้วจะเกิดปัญหามากกว่าข้อดี อาจจะ เหมือนกับถ้ามันเป็นคนที่เรารักอะ เรารู้เนาะว่าเขามีพฤติกรรมการใช้เงินที่ไม่ค่อยดี แล้วเราก็เหมือนสนับสนุนเขาทางอ้อมอะค่ะ เออแปลกนะ จริงๆมัน มันควรจะเป็นเรื่องสภาวะการเงินเรา แต่มันขึ้นในเรื่องประเด็นของ การเข้าไปอยู่กับอะไรบางอย่างที่มัน มันจะว่ามันไม่ดีกับเรา มันก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันเหมือนไม่ดีกับคนที่คุณเอาไปให้เขานี่แปลกมากนะคะ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ ซึ่งพี่หมอมองว่าจริงๆมันมี part ของการ ตัด ตัดรายจ่ายตรงนี้ได้ค่ะ อืม ตัดรายจ่ายตรงนี้ได้ แต่ก็อาจจะต้องขัดแย้งกับเขาอะ ขัดแย้งกันแน่ๆค่ะ มีปัญหากันแน่ๆนะ พูดเลย อ่ะ สมมุติว่าเป็นลูก เป็นลูกนะ สมมติเป็นลูก อ่ะ หลานดีกว่า ลูกมันเครียดเกิน สมมติว่าเป็นหลาน เป็นลูกของน้องชาย แต่ว่าเราอุปการะเขาอะไรก็ว่ากันไป ปรากฏว่าเขามีพฤติกรรมหรือว่านิสัยที่ เอ่อ ใจร้อนเนาะ วัยรุ่น อ่ะ ใจร้อนนะคะ แล้วก็ ชอบไปมีปัญหากับคนอื่น เราใช้เงินเรื่องอะไร เราใช้เงินในการไปไกล่เกลี่ยให้เขาเนี่ยประจำเลย อ่า ประจำเลย เดือนนี้ก็จะเจอ แต่ไพ่เขาบอกว่าเราตัดปัญหานี้ตัดวงจรนี้ได้นะคะ เพราะถ้าคุณจ่ายคุณจะต้องจ่ายอยู่อย่างนั้น เขาเตือนมา จ่ายอยู่อย่างนั้นนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเราสามารถตัดวงจรนี้ได้ อีกหนึ่งประเด็นน่ะมันมีเรื่องของการไปเซ็นสัญญาค้ำประกันอะไรให้ใครด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันคิดก่อนเซ็น พี่หมอมองว่าท้ายสุดจะไปมีปัญหาขัดแย้งกัน มันเป็นสัญญาที่ไม่ยุติธรรม เป็นเงื่อนไขที่ไม่ยุติธรรม แต่คุณน่ะติดใจดี คุณจะช่วยเขา คุณจะรับหน้าแทนเขา ซึ่ง ก็แล้วแต่เนาะ มันก็เป็นดวงคุณนะคะ มันก็เป็น อ่า ไม่ใช่สิ มันก็เป็นชีวิตของคุณ ลองพิจารณาเอาเนาะ เพราะอย่างที่พูดว่านี่ก็คือดวงรวมเนาะ พอเราไปทำจริงๆอาจจะไม่แย่ขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ย ลอง ลองพิจารณาเอา แต่แค่รู้สึกว่ามันจะวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นกับอะไรที่คุณทำในเดือนนี้ค่ะ นะ ระวังข้อนี้ให้ดีเนี่ยคือสิ่งที่ไพ่ขึ้นเลย เนี่ยคือสิ่งที่เตือน คือมันไม่ได้ไปเด่นเรื่องรายรับรายจ่ายอะไรเลย แต่มองว่าคุณจะไปปวดหัวเรื่องค่าใช้จ่ายตัวเนี้ย ในเดือนเนี้ยคุณช่วยเขาไปตอนช่วยไม่คิดอะไร แต่ท้ายสุดแล้วจะมีปัญหาตามมา ก็ลองตัดสินใจดูว่าเราจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโหมดนั้นไหมก็แล้วกันนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการงานแล้วก็การเงินนะคะ ของชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษในเดือนพฤศจิกายน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามความรักความสัมพันธ์นะคะ ทั้งคนโสดคนมีคู่แล้วก็สุขภาพ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอให้อ่านการงานการเงินครบจบก่อน ไปสังเกตดูก็ได้นะคะ บางคนเขารู้ลัคนาตัวเองเนาะ ตัวเองอยู่ราศีเมษก็จริงแต่มีลัคนาอยู่ที่ราศีอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางทีรอฟังสองคลิป ก็คอยสังเกตเอาว่าลงการงานการเงินครบสิบสองราศีหรือยัง ถ้าลงครบแล้วแน่นอนค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์มันจะไล่ตามมา ซึ่งเมษเป็นเป็นราศีแรกที่จะได้อ่านอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณชาว ลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมษทุกๆคนนะ ที่เข้ามานั่งฟังนะคะ ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามรู้สึกว่าคลิปมันก็มีประโยชน์เนาะ หรือว่า ลักษณะ การพูดหรือว่าคอนเทนต์เอาง่ายๆคือคอนเทนต์ของพี่หมอเนี่ยมีประโยชน์กับคุณเนาะ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ